และที่เราตงาที่ตัวสัาที่2รือขาสัเื่อการยงานสัญญกวท่ี1หที่2มพร้อมกับระบบเปิดปิดอัตโนมัติและระบบ้อมเปลนหมดัเนะคะ้าจมาที่อุโมออยะคะน่าจะสุดจะมีรรอค ใส่เป็นล้อแตกตก่ตังแล้วที่เดียทีอ๋อเอาละค่ะมากันที่นะคะ